อ่ะแล้วนั่งอยู่หัวมุมนะฮะไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเพื่อนแต่งตัวไม่เข้าสีใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้ครับสวัสดีเขาหน่อยสิยืนทักทายทุกๆคนหน่อยสินี่
คือถ้าพูดคำนี้เดี๋ยวมันจะเป็นคำที่ดูแรงแต่ผมไม่ได้มีเจตนาในความแรงของคำนะแต่พี่ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระอันหนึ่งพี่อั๋นไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้เลยนะเป็นเรื่องที่ไม่ควรให้ให้ให้ราคาด้วยซ้ำวันนี้
จริงก็ต้องบอกว่า
กลายเป็นดราม่าชามโตกันเลยทีเดียวค่ะ จนทำให้เกิดการถกเถียงกันสนั่นโลกออนไลน์นะคะ ถึงการทำหน้าที่พิธีกรของอั๋นภูวนาทที่เหมือนจะเป็นการไม่ให้เกียรติแขกที่มาร่วมงานหรือไม่นะคะ หลังจากที่มีชาวเน็ตได้โพสต์คลิปของน้องแดนหรือว่าคิมอินยอนน้องเล็กจากช่อง YouTube CullenHateberry ที่มีคัลแลนพี่จองนะคะยูทูบเบอร์หนุ่มเกาหลีพาเที่ยวไทย ซึ่งกำลังปังมากๆอยู่ณขณะนี้ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่น้องแดนนะคะได้ไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งร่วมกับศิลปินดาราเมืองไทยคนอื่นๆค่ะ โดยน้องแดนนะคะได้สวมใส่ชุดสูทสีม่วงสะดุดตา จากนั้นนะคะช่วงหนึ่งของงานค่ะ พิธีกรหรือว่า เอ็ม ซี ได้มีการเอ่ยทักทายและแนะนำศิลปินดาราที่มาร่วมงานให้แฟนคลับได้กรี๊ดกราดกันนะคะ พอหอมปากหอมคอก่อนขึ้นเวทีค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มต้น วอร์มอีกเสียงอีกสักหน่อยละกันนะครับถือว่าเช็คกันหน่อยจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง พี่อั๋นคงไม่สามารถทัก ทั้งหมดได้ทุกด้อมได้ทุกบ้านได้นะครับบางส่วนแล้วกันนะฮะ คนไหนมาเชียร์ณนนท์เอ่ยณนนท์มีไหม โอ้โหนี่รอบทิศนะ เมื่อสักครู่เพิ่งเข้ามานะวันนี้มาเยอะเลยนะฮะ Empress และ Empress อ่านะครับรวมถึงบอสกับโนอึลล่ะครับ อ่ะขอเสียงคนไหนมาเพื่อ PERSES บ้าง มันสนั่นได้แบบห้างสั่นจริงๆเนาะ
กระทั่งมาถึงคิวของน้องแดนนะคะ เอ็ม ซี ค่ะกลับเปิดประโยคที่ว่าอ่ะแล้วนั่งอยู่หัวมุมไม่อ่านไลน์กลุ่มเพื่อนแต่งตัวไม่เข้าสี แต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้อ้าวนี่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว เอ็ม ซี ผายมือไปที่น้องแดนนะคะ แล้วก็บอกว่าสวัสดีเขาหน่อยสิ น้องแดนก็ยกมือสวัสดี ยืนทักทายทุกๆคนหน่อยนี่นี่นี่น้องแดนนะคะก็ลุกขึ้นทักทายค่ะ ก็ต้องบอกว่านี่คือเบอร์ต้นๆของประเทศตอนนี้เลยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โดยชาวเน็ตรายนั้นนะคะที่เป็นคนนำคลิปดังกล่าวมาลงค่ะ ได้มีการเขียนแคปชั่นกำกับว่ามีหลายคนเนี่ยอยากเห็นคลิปที่ เอ็ม ซี ในงานเอ่ยถึงคนหนึ่งที่ถูกเชิญมาในงานจัดที่ให้นั่งรวมกับศิลปินได้เดินแบบเหมือนคนอื่นๆ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไม่เหมือนศิลปินคนอื่นๆ เพียงเพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง ก็เลยไม่จำเป็นต้องให้เกียรติและมีมารยาทด้วยใช่ไหม พร้อมกับกอกตาบนนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจากโพสต์ดังกล่าวนี้เองนะคะมียอดการดูนะคะถึงจุดสี่จุดล้านครั้ง และมีการโต้ตอบนะคะกับโพสต์ไปรวมๆแล้วหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะ แล้วนั่งอยู่หัวมุมนะฮะไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเพื่อนแต่งตัวไม่เข้าสีแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้ครับอ้าวนี่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีเขาหน่อยสิ ยืนทักทายทุกๆคนหน่อยสิ นี่ ต้องบอกว่านี่คือเบอร์ต้นของประเทศตอนนี้เลย นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ซึ่งถ้ามองอีกมุมนะคะก็เป็นการแนะนำแขกที่มาร่วมงานปกติ อาจจะมีการหยอกการแซวแต่ที่มันกลายเป็นประเด็นนะคะ จนเกิดการตั้งคำถามว่า เพียงเพราะเขาไม่ดังเลยไม่ต้องให้เกียรติเขาหรอ ซึ่งในประโยคสุดท้ายนะคะก่อนขอบคุณ เอฟ ซี ก็ยังอวยยศว่า นี่คือเบอร์ต้นๆของประเทศ แต่คนที่ได้ดูคลิปนี้ก็งงว่าถ้าเขาดังระดับเบอร์ต้นๆทำไม เอ็ม ซี ถึงไม่เอ่ยชื่อน้องแดน เหมือนที่เอ่ยชื่อคนอื่นล่ะ หรือถ้าไม่รู้จักจริงๆในสคริปต์ไม่มีชื่อเลยหรอ โดยงานนี้นะคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้นมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นโหยได้ยินคำโปที่พูดถึงน้องแดนแล้วแบบเคืองแทนจริงๆ เหมือนพิธีกรรับงานแบบไม่ทำการบ้านมาก่อนเลยอะคนดูเป็นพิธีกรไม่มีมืออาชีพแถมไม่มีมารยาทสุดๆเลยคำที่ใช้แนะนำดูไม่ให้เกียรติ หลายประโยคเลยทั้งเรื่องสีชุดไม่เข้าพวก ไม่อ่านไลน์กลุ่ม ใครมาเชียร์ผู้ชายคนนี้ แม้กระทั่งชื่อแขกรับเชิญคุณก็ไม่เรียกแย่มาก เขาไม่รู้จักน้องแดนหรอ คือแนะนำได้ทุเรศมาก ไม่มีเรียกชื่ออะไรเลย จริงๆไม่รู้จักก็อาจไม่แปลกค่ะ แต่ skill การพูดในการที่ได้รับมาเป็นพิธีกรในงานใหญ่ระดับนี้ มันควรโปรในระดับหนึ่งอะ พร้อมกับที่มีชาวเน็ตนะคะได้ชี้แจงให้เข้าใจว่าการที่น้องแดนนะคะใส่ชุดสีม่วง ซึ่งไม่เป็นไปตามของสีงานที่เป็นสีเขียวนะคะ เพราะเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์แทงกีโมลี ซึ่งเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะคุณผู้ชม แต่จากดราม่าดังกล่าวนะคะก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากรู้ว่า เอ็ม ซี คนนั้นคือใครนะคะ โดยมีการไปไล่ดูย้อนหลังในเพจของงานวันนั้น ซึ่งพบว่าก็คืออั๋นภูวนาทงานนี้ดราม่ายิ่งมาคู่ค่ะ เมื่อชาวเน็ตนะคะขุดคลิปที่อั๋นเนี่ยเคยมีประเด็นดราม่ากับพี่จองแล้วก็คัลแลนมาก่อนหน้านี้ จากกรณีที่พูดถึงเรื่องค่าตัวของพี่จองแล้วก็คัลแลนบอกว่าค่าตัวทำคอนเทนต์สองคนนี้หนึ่งล้านบาทไม่ใช่จ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะค่ามาออกรายการค่ะ ซึ่งณตอนนั้นนะคะชาวเน็ตก็มองว่าอั๋นเนี่ยไม่มีมารยาทในการนำเอาค่าตัวของคนอื่นมาพูดออกรายการนั่นเองค่ะทางนี้นะคะเมื่อมีดราม่าของน้องแดนเกิดขึ้นก็ยิ่งทำให้ชาวเน็ตเข้ามาผสมโรงกันยกใหญ่นะคะ โดยมีการเข้าไปถล่มต่อว่าอั๋นภูวนาทนะคะบนช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวที่ทางอั๋นนะคะได้มีการโพสต์รูปของตนเองค่ะพร้อมระบุข้อความที่ว่าไปงานอีเวนต์ดังกล่าวต่อมานะคะจากกระแสดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นล่าสุดวันนี้นะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคมเมื่ออั๋นภูวนาทมาดำเนินรายการ Green Morning ค่ะร่วมกับหนิงปณิตาก็ได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวนะคะโดยเป็นทางหนิงปณิตาที่เปิดประเด็นโดยบอกกับอั๋นว่าเรื่องของพี่อั๋นเต็มฟีดเลยทั้งขึ้น เทรนด์ X เลยนะเมื่อคืนด้านอั๋นก็บอกว่ารู้นิดหน่อยเพราะมีคนส่งกำลังใจมาเราก็งงเป็นกำลังใจเรื่องอะไรหรอเขาบอกว่าเป็นดราม่าแต่ว่าคือถ้าพูดคำนี้เดี๋ยวมันจะเป็นคำที่ดูแรงแต่ผมไม่ได้มีเจตนาในความแรงของคำนะแต่พี่ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเหมือนที่เราพูดกันบ่อยๆว่ามันมีข่าวเยอะมากที่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวในทุกวันนี้และหลายๆข่าวขึ้นพาดหัวทั้งๆที่มันไม่ได้มีประเด็น ด้านหนิงปณิตาก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขณะที่อันนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่อยากออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรให้ราคาด้วยซ้ำ วันนี้ก็มีสื่อมาขอสัมภาษณ์เต็มไปหมดเลย แต่พี่บอกว่าเปิดคลิปดู เปิดคลิปดูแล้วก็จบ จริงๆไม่จำเป็นต้องสัมภาษณ์ต่อความยาวสาวความยืด แต่ถ้าน้องอยากได้คอนเทนต์บอกตรงๆ พี่ก็ให้สัมภาษณ์ได้ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันจากนั้นนะคะอันก็เล่าเลยว่าเรื่องวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ โดยเจ้าตัวบอกว่าตนไปงานวัดสันครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งวัดสันเนี่ยก็ให้เกียรติมาโดยตลอดเกือบ ยี่สิบ ปี แล้วที่ทำงานให้เนี่ยซึ่งทุกปีเขาต้องมีการจัดงานอีเวนต์ใหญ่ เนื่องในวันเกิดของเขา ซึ่งศิลปินดาราเยอะมากทั่วฟ้าเมืองไทย เมื่อก่อนตัวมัมไม่มีอินฟูก็จะมีแต่ดาราซุปตาที่เป็นตัวเมน แต่หลายปีที่ผ่านมาก็จะมีคนหลากหลายเจนรวมกัน แล้วก็มีอินฟูเซเลบเจ้าของแบรนด์ มีคนหลากหลายมาก ซึ่งเมื่อเขามาเนี่ยเขาก็จะมีที่นั่งเนี่ยส่วนที่เป็นเซเลบซูเปอร์สตาร์อินฟูเรียงกันอยู่ สิ่งที่พวกเราต้องทำหน้าที่ทุกปีคือใครวะ พูดตรงๆมันเป็นเรื่องปกติ เอาดีเจในคลื่นของเราบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้จักกันทั้งหมดเลย เวลาไปงานเขาก็ต้องมาประชุมกันก่อน เพราะว่าทีมงานก็ไม่ได้รู้จักทุกคน อันนี้เป็นเรื่องปกติมากเลย ด้านหนิงปณิตานะคะก็ได้แสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าแล้วรายชื่อคนมาร่วมงานเรียกว่าเยอะมาก ซึ่งอันนะคะก็บอกว่าใช่ถูกต้องก็แค่นั้นเองจากนั้นนะคะนิ้งก็บอกว่าแล้วเราก็ต้องมาอัปเดตหน้างานอีกนะว่าใครมาใครไม่มา เพราะบางครั้งเนี่ยมีการส่งรายชื่อว่าจะไป ถึงเวลามีการเปลี่ยนแปลง แล้วใครนั่งตรงไหนอีกด้วยนะ จากนั้นนะคะอันก็บอกว่าแล้วเรื่องของเรื่องในทีมงานเขาบอกว่าพี่อันขึ้นไปแล้วสวัสดีทักทายเป็นแฟนที่มารอ ศิลปินแต่ละคน แต่คุณอันทักหมดไม่ได้นะคะ เพราะถ้าทักหมดเนี่ยงานก็ไม่ได้เริ่ม นี่คือเขาพูดกันเล่นๆนะ เราสนิทกัน เพราะว่าห้างแตกเข้าใจป่ะ พี่ขึ้นไปพี่ก็บอกว่าเรามาทักกันหน่อยดีกว่าเพราะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมาปักป้ายรอตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยทักแค่บางคนนะ เอาแค่บางคน นี่ก็เป็นดราม่าแล้ว สมมตินะทำไมเลือกทักหนิงปณิตา ทำไมไม่ทักพี่อ้อม ฉันทักทุกคนไม่ได้หรอก เอาแค่นี้ก็ดราม่าแล้ว ถ้าคนจะดราม่า แล้วพี่ก็ทักว่าฮัลโหล ทุกคนไหน พี่อันทักใคร พี่อันจำไม่ได้ด้วยซ้ำ พี่อันหันไปเห็นใคร พี่อันก็ทัก แล้วบางทีเราทัก สมมุติคุณนัทนิสาเขาใส่มงกุฎมา ก็จะทักว่าไหนไหนไหนใครมารอผู้หญิงคนนี้ที่ใส่มงกุฎคนนี้อยู่บ้าง ด้านหนิงปณิตานะคะก็แสดงความคิดเห็นต่อค่ะว่ามันก็เป็นคำพูดที่ทำให้เราดูเป็นกันเองในงานอีเวนต์โดยอั๋นภูวนาทนะคะก็บอกว่าใช่พี่ก็ทักแบบนี้ไงแล้วหนึ่งในคนที่พี่ทักคือน้องแดนแล้วพี่ก็บอกว่าส่วนผู้ชายคนนี้นั่งอยู่หัวมุมเลยใส่เสื้อสีอย่างไม่อ่านลายกรุ๊ปนี่แซวนะเพราะทุกคนในงานได้รับบีบว่าให้ใส่สีของอีเวนต์คือสีเขียวซึ่งพี่เข้าใจเพราะว่าเราเป็นพิธีกรแต่ทั้งหมดคือคำแซวแล้วเขาใส่สีม่วงคนเดียวในงานคนที่เหลือก็คือไม่ดำก็ทองไม่ทองก็ขาวไม่ขาวก็เขียวมีแค่นี้แล้วพี่ก็ทักเขาแต่ที่ทักเพราะเขาเนี่ยเด่นมากไงแล้วพี่ก็ทักเขาแล้วบอกว่าไหนขอเสียงกรี๊ดหน่อยซิรู้นะวันนี้แฟนคลับมาเยอะอากรี๊ดซิกรี๊ดได้กรี๊ดแล้วพี่ก็หันไปบอกคนอื่นๆซึ่งเชื่อพี่สิมีคนไม่รู้จักนี่คือเรื่องปกติเราก็ให้เครดิตว่านี่คือตัวท็อปเลยนะของอินฟูของประเทศนะชั่วโมงนี้วันนี้นี่คือตัวท็อปเพราะเขาก็เป็นแพ็คมากับพี่จองพี่คัลแลนไง ก็แค่นั้นเองหลังจากนั้นก็ผ่านเลยพี่ก็เข้างานเชิญผู้บริหารให้เปิดงานหลังจากนั้นทุกคนก็ขึ้นเวทีเดินพอเดินจบปุ๊บพี่แนะนำทีละคนนะตรงแนะนำทีละคนเขาบอกว่าพี่อั๋นดูหน้างานนะคะถ้ามันแน่นแล้วแล้วเวลางวดมากตรงนี้ตัดแต่ถ้าไม่งวดเกินไปแนะนำทีละคนซึ่งแค่แนะนำทีละคนน่ะหนิงเวลาจะบวกไปอีกสี่สิบนาทีหนิงคิดสิขอแค่คนละนาทีแค่คนละครึ่งนาทีมันเยอะมากไงคนมาเยอะมากแต่ในที่สุดดราม่าคือทำไมพี่เรียกผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงแล้วไม่เอ่ยชื่อก็ฉันเอ่ยชื่อด้านหลังไงเธอไม่อยู่หรอไม่อยู่จนจบงานหรอคำที่ถามดราม่าคือแค่นี้นะดราม่าคือทำไมตอนเรียกน้องแดนถึงไม่เอ่ยชื่อต่อมานะคะอันก็ได้บอกด้วยว่าตนไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ต้องเป็นสาระแล้วก็ไม่ได้ตำหนิสื่อที่เล่นแบบนี้เพราะสื่อก็เล่นตามกระแสแต่หลายครั้งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการสร้างกระแสแล้วสื่อดันตามแต่ว่าในที่สุดเรื่องพวกนี้ก็ทำให้เกิดดราม่าซึ่งไม่จำเป็นต้องมีในสังคมแล้วมันก็เลยสร้างวัฒนธรรมที่ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นคนดราม่าเกินเหตุหรือทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยคนบางคนเรียกร้องความสนใจหรือการมีตัวตนจากการเป็นดราม่าด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเพียงเพราะว่าบางคนอยากได้แสงตนไม่ได้ด่าใครนะแต่หมายความว่าบางครั้งวัฒนธรรมแบบนี้มีเข้าใจปะหรือแม้แต่คนในวงการที่สร้างแสงให้ตัวเองด้วยการพยายามเป็นดราม่าก็มีซึ่งตนเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ดูออก และยังอธิบายต่อนะคะว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยตนให้ซีนใหญ่สุดค่ะด้านหนิงปณิตานะคะก็ยังให้ความคิดเห็นค่ะว่าส่วนตัวมองว่าตัวน้องเองอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้แต่เข้าใจแฟนคลับเวลาที่รักศิลปินเขาก็อยากให้คนของตัวเองเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดแต่เชื่อไหมบางครั้งเจ้าตัวไม่ได้คิดอะไรแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องเพราะว่าคนอื่นคิดแทนอย่าดราม่ามาลงนะเราพูดกันไปตามข้อเท็จจริงสุดท้ายนะคะอั๋นภูวนาทค่ะก็ยังกล่าวว่าเขาอยากเป็นยังไงก็ให้เขาเป็นเพราะเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ของเขาซึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆนะไม่ว่าคุณจะทำกับใครก็ตามถ้าคิดว่ามันอยู่ในขอบเขตที่คุณทำได้ถ้าผิดกฎหมายเมื่อไหร่ค่อยว่ากันแต่ถามว่าทำให้ตนไม่พอใจหรือเปล่าไม่แล้วถามว่าทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่าตนไม่คิดว่าแฟนคลับเขาส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเชื่อว่าเป็นส่วนน้อยมากแล้วคิดว่าถ้าแฟนคลับเนี่ยเขาคุยกันเองได้ก็คงจะมีคนเตือนกันเองด้วยประมาณนั้นค่ะก็เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะอ่ะอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของอั๋นภูวนาทนะคะก็ได้ออกมาพูดถึงแล้วก็ชี้แจงเรื่องดังกล่าวแล้วก็หวังว่าดราม่านี้นะคะจะไม่ยืดเยื้อและก็เคลียร์จบกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะ